วันนี้จะพามาหาคอนเด้อ ไปดูกัน นี่ไง ตอนแรกก็ไม่เห็นเราหรอกนะ แต่เราหายตัว <coughs> ไปตีนดำเราต้องเก็บเงินไฟครบหนึ่งพันพันจบ เก็บครบหนึ่งพัน โอเคเจอกันตีบอสยาวๆ ได้ครบแล้วหนึ่งพันแล้วนะ เลยมานิดนึงป้าป้าป้า ไปดูกันว่าซื้อตรงไหน โอเคใกล้ถึงแล้วมันก็ไม่ได้ไกลเลยหรอกแต่ ตัวนี้เป็นที่ซื้อโพ วีสองคลิปหน้ามารีวิว นะฮะ คลิปนี้แค่รีวิว ค้อนที่โคตรโหด แล้วเราก็ขึ้นไป ขึ้นไปยาวๆเลย มันขึ้นยากอ่ะ ไม่อยากขึ้นเลยไหม ไปไปไปเร็วเร็ว รีบขึ้นไปเลย เนาะเนาะ ไปไปไป
ทีนี้มองดูแล้วตีตีปี้แบบนี้ต้อง
ไปกันเถอะนั่นแหละ เรามารีวิวกัน skill จะประมาณนี้ skill แรกใช้ไม่ได้สองต่างหาก นี่แหละไปละเจอกันกับน้อง